ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Vermillion Podcast ตอนที่เท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้ละ มัน ห่างไปนานมากเลย ก็ หายไปเป็นเดือนเดือนกว่าเลยด้วยซ้ำ หลายคนก็แบบเฮ้ยทักมาถามในเพจอยู่ว่าเลิกทำแล้วหรอ หรือแบบหายไปไหนอะไรอย่างนี้ คือจริงๆไม่ได้หายไปไหนครับ นั่งปั่นงานหลักของ Vermillion Digital ของเราอยู่ คือไอเกม Max Builder เนี่ย เดือนที่ผ่านมาเป็นเดือนที่เราปล่อย patch ใหญ่ตัวล่าสุดออกไป ซึ่งปกติก็จะทุก สามสี่ เดือนแหละครับ ถึงจะปล่อย patch ใหญ่รอบนึง ทุกครั้งที่ปล่อยก็จะ ทำงานหนักหน่อย ก็ Vermillion Podcast ตัวนี้ก็อาจจะ late กันไปหน่อย อ่า ก็ต้องขออภัยไปด้วย แต่คือ ทีมงานผมกับผมรู้สึกไม่พอใจจริงๆ ที่จะปล่อยตัว patch เราในรูปแบบที่มันไม่ค่อยจะสมบูรณ์ ก็เลย late มันไป แล้วผมก็ทิ้งทุกอย่างรวมถึง Vermillion Podcast ตัวนี้ด้วยเพื่อไปทำงานตรงนั้นให้เสร็จ ยังไงก็ตามวันนี้ก็ ขอต้อนรับกลับมาแล้วผมก็จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับงานพัฒนาเกมในประเทศไทย กับผมนนทวัฒนเกียรติไกรกันต่อใน Vermillion Podcast ตัวนี้นะครับ ยังไงก็ เข้าเรื่องของวันนี้กันเลยดีกว่า โอเค เรื่องราววันนี้ก็ยังต่อจากของ episode ของตอนก่อนหน้านี้ที่ยังเกี่ยวกับการลด cost ด้วยเครื่องมืออะไรสักอย่างอยู่ ซึ่งเครื่องมือที่ผมอยากจะแนะนำให้ทราบในวันนี้เป็นเครื่องมือที่ถ้าคุณสามารถใช้งานมันได้ ในฐานะอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็น game designer เป็น artist หรือเป็นโปรแกรมเมอร์ พวกคุณจะทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงมากครับ โดยเครื่องมือตัวนี้ เราเรียกกันว่า Mockup อ่า เดี๋ยว transition ต่อ Mockup คืออะไร Mockup ถ้าให้แปลตรงตัวเลยก็คือ แบบจำลองครับ คือแบบจำลองของงานเราที่เรากำลังทำอยู่ หรือสิ่งที่เรากำลังจะทำ เป็นแบบจำลองที่ทำให้เราสามารถเอาไอเดียในหัวเราเนี่ยมาสร้างเป็นภาพมา ศัพท์ในวงการเขาเรียกว่า visualize ออกมาเพื่อให้ผู้อื่นสามารถมองเห็นภาพแบบเดียวกับเราได้ ซึ่งอันเนี้ยผมอยากจะนำเสนอในช่วงเวลานี้ เพราะว่ามันมีงานไอ้ Deepa Accelerator แล้วก็มีงาน เอส ดี จี เอส Game Fest อะไรพวกนี้ใช่ไหมล่ะ ที่ให้ ทีมพัฒนาเกมหลายๆทีมในประเทศไทยสามารถส่งผลงานไป pitching ส่ง port หรือส่ง ผลงานอะไรก็ได้เพื่อ ได้รับทุนในการพัฒนาเกม ผมจึงอยากจะนำเสนอสิ่งที่เรียกว่า Mock Up เนี่ย ซึ่งเป็นเครื่องมือช่วยในการนำเสนอด้วย แล้วก็เครื่องมือที่จะช่วยในการลด cost ในการพัฒนาเข้าไปด้วย โอเคนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า ระดับแรกสุดของการ Mock up เลยคือการเขียนมันลงไปในกระดาษครับ ง่ายไหมง่ายเนาะอ่ะแต่ว่าลองคิดภาพตามดูนะ สมมุติว่าเราเป็น ยู ไอ Designer หรือเราเป็น Game Designer เนี้ยแล้วเราต้องการจะสร้างหน้าต่างขึ้นมาหน้าต่างหนึ่ง สมมุติเป็นระบบตีบวกแล้วกัน ผมชอบยกตัวอย่างด้วยระบบตีบวกมันง่ายดี อ่ะสมมุติเป็นระบบตีบวกของเกมมือถือ เรามีข้อมูลอยู่แล้วว่าเราต้องการปุ่ม A B C D อ่ะแล้วเราก็ต้องการให้มันมีฟังก์ชัน เช่นสมมติ แสดงตัวละครที่กำลังตีบวกอยู่ แสดงอุปกรณ์ดาบโล่อะไรที่กำลังตีบวกอยู่เนี่ย แล้วก็แสดงว่ามันมีค่าบวกอยู่เท่าไหร่ มีค่าสถานะเท่าไหร่ ต้องการใช้งานฟังก์ชันนี้ยังไง ต้องการใช้วัตถุดิบยังไงในการตีบวกตรงนี้เข้ามา อ่าพอมีข้อมูลตรงนี้ทั้งหมดแล้วเนี่ย เราก็เอาไอเดียทั้งหมดเราครับ มาเขียนลงไปในกระดาษ เอ สี่ หรืออะไรก็ได้ ลองเขียนง่ายๆเลย บางทีคำพูดที่ใช้อาจจะไม่ต้องอ่านออกก็ได้ ลองเขียนดู เขียนมันออกมา นี่คือการทำ mock up บนกระดาษครับ ถามว่าทำไปทำไมอ่ะลองคิดภาพจากไอ้ระบบที่ผมพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้เป็นระบบตีบวกใช่ไหมมันต้องมีทุกอย่าง ลองเอามาวาดดูแล้วเนี่ย อาจจะเห็นได้ว่า เฮ้ย หน้าต่างมันอาจจะรกเกินไป มันมีข้อมูลที่ถูกแสดงเยอะเกินไป แล้วแบบถ้าเอามันไปใช้งานจริงในรูปแบบเนี้ย มันจะ ยุ่งยาก แล้วมันจะไม่สามารถใช้งานออกมาได้จริงทำออกมาให้มันดูดีได้จริงหรือเปล่า ผู้เล่นจะงงไหม แล้วแบบเราจะต้องเบียดหน้าต่างขนาดไหน เราจะต้องใช้ตัวอักษรเล็กใหญ่ขนาดไหนเนี่ย ทุกอย่างมันจะถูกแสดงออกมาหลังจากที่เราวาดมันลงไปในกระดาษครับ และนั่นก็คือ mock up กระดาษ แน่นอน mock up กระดาษเนี่ย เรายังสามารถเอาไปคุยกับเพื่อนร่วมงานต่อได้ด้วยว่า อ่า เนี่ยเราดีไซน์ออกมาแล้วนะ เป็นในรูปแบบกระดาษแบบนี้ อ่า เพื่อนร่วมงานเห็นแล้วแบบ อ๋อ โอเคได้ ถ้างั้นปุ่มนี้จะให้เป็นปุ่มกด back นะ ปุ่มนี้คือกดแล้วอัปเกรดนะ ต้องมีตัว tooltip ขึ้นมาบอกด้วยไหมว่า confirm ที่จะอัปเกรด confirm ที่จะตีบวกจากบวกเก้าไปบวกสิบ มีคำเตือนว่ามันอาจจะเสียหายอะไรพวกนี้ อ่ะ ทั้งหมดนี้เราสามารถทำในกระดาษได้เลยครับ ไม่มีปัญหา อันต่อมาหลายคนอาจจะไม่เรียกว่า mock up ก็ได้ เพราะตามทฤษฎีแล้วมันอาจจะถูกเรียกว่า wireframe หรืออะไรประมาณนั้น แต่สำหรับผมมันก็ยังอยู่ในเครือเดียวกับ mock up ครับ อ่ะ wireframe mock up คืออะไร เคยเห็น เส้นลวดไหมครับ เส้นลวดเนี่ยพอมาต่อกันเนี่ย มันก็จะกลายเป็นรูปทรงอะไรสักอย่างได้ใช่ไหม การทำงาน wireframe mockup เนี่ยก็คล้ายๆกับการเขียนลงกระดาษนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเราจะใช้ รูปทรงเรขาคณิตอาจเป็นโดยส่วนมากสี่เหลี่ยม แล้วก็มีตัวกากบาทสีเทาให้มันเหมือนเป็น placeholder เป็นตัวแทนของอะไรสักอย่างที่จะถูกวางอยู่ตรงนี้ เรายกตัวอย่างของไอ้ paper mockup เมื่อกี้ที่เป็นกระดาษก็แล้วกัน คราวนี้เรามาทำในรูปแบบดิจิตอลครับ เราก็สามารถเอา หน้าต่างหน้าต่างหนึ่งสมมุติเราทำใน Photoshop เรามีรูปรูปหนึ่งเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนมอนิเตอร์เรา แล้วแทนที่มันจะเป็นภาพร่างที่วาดด้วยมือเราที่อาจจะดูไม่รู้เรื่อง เราก็ใส่ตัว wireframe ที่เป็นกล่องๆสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนี่ยเข้าไปทดแทนไอเทมทุกชิ้นที่ควรจะอยู่ในหน้าต่างนั้น ทดแทนตัว unit ตัวฮีโร่ตัวอาวุธอะไรพวกนี้ของเรา แล้วเราก็เรียบเรียงมันออกมา ทีนี้มันก็จะดูได้ชัดขึ้นครับว่าเมื่อทำออกมาเป็นเกมจริงๆแล้วเนี่ย ทุกกล่องที่แทนอะไรสักอย่างหนึ่งในในระบบของ wireframe mockup เนี่ย มันจะออกมาดูดีไหม มันจะออกมาดูเรียบร้อยไหม คือมันเสียเวลามากกว่า paper mockup แต่มันทำให้เราเห็นชัดขึ้นแน่นอนว่า สิ่งที่เรากำลังทำอยู่มันดีไหม ต่อมาแบบที่ สาม ผมขอเรียกว่าเป็น reference mockup ก็แล้วกันครับ เมื่อกี้เราเป็น wireframe คือเราใส่กล่องสี่เหลี่ยมเป็นที่เหมือนเส้นลวดขดอะไรสักอย่างลงไปแทนไอ้นี่แล้วใช่ไหมแทนสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอ ทีนี้เราลองมาทำอะไรที่มันเหมือนจริงที่สุด แต่เราไม่ต้องไปเสียเวลาทำให้มันเป็นของจริงออกมา อย่างที่บอก mockup คือแบบจำลอง ฉะนั้นเราจะใช้อะไรมาจำลองก็ได้ reference mockup ที่ผมพูดถึงนี่คือการใช้รูปหรือการใช้สิ่งของใช้ asset จากเกมอื่น หรือจากอะไรก็ได้ อาจจะเป็นรูปถ่าย อาจจะเป็นรูปรถจริงๆ ถ้าเป็นเกม racing อะไรแบบนี้ เอามันมาวางและจัดเรียงให้มันกลายเป็นรูปที่เราอยากได้แบบภายในเกมครับ อ่า ลองนึกภาพตามนี้ดูนะ สมมุติว่าไอเกมมือถือเมื่อกี้ ตัวละครของเราจะทำการยืนอยู่ทางซ้ายศัตรูอยู่ทางขวา มีฉาก background เป็นภูเขา มี grid หรือมีอะไรสักอย่างในจินตนาการเราเป็นแบบนี้เป็น turn ต่อสู้กันระหว่างทีมซ้ายทีมขวาอะไรเงี้ย พอเรามาทำสิ่งที่เรียกว่า reference mockup เนี่ยศัตรูด้านขวาเราจะหยิบจากเกมไหนมาก็ได้ สมมุติว่าในหัวเราบอกว่าเกมเนี้ยเราอยากได้ art direction เป็นเกมที่ตัวละครมีขนาด เอส ดี ศัตรูแบบ เอส ดี อ่าเราก็ลองไปหารูปจากเกมไหนหรือจากอะไรมาที่เป็นศัตรูเป็นสัตว์ประหลาดที่มีสัดส่วนขนาด เอส ดี ลองเอามาวางวางวางดูในเกม ตัว unit เราก็ลองเอา เอส ดี มาวาง ออกมาดูดีไหม background อ่าถ้าเป็นภูเขาธีมแฟนตาซีมีแสงมีอะไรแบบนี้ แล้วมี ยู ไอ มีการแบบปุ่มบังซ้ายบังขวาอะไรเงี้ยเออเราจะแสดงตัวละครเราได้เต็มที่ไหมอ่ะพอเราแสดงออกมาด้วย reference แล้วเรารู้สึกว่า เอส ดี มันอาจจะไม่เหมาะว่ะ มันอาจจะต้องขยายเป็นแบบส่วนสูงขึ้นไปหน่อย เป็นตัวละครที่ใหญ่กว่านี้หน่อยอ่าอาจจะมีสัดส่วนที่สมเหตุสมผลกว่าเดิม ไม่ใช่แบบ super deform อะไรแบบนี้ ทีนี้เราก็จะเห็นภาพรวมแล้วว่าเกมเราเนี่ย จากไอเดียในหัวเราเนี่ย มันดีปะวะ เออไออย่างตะกี้คือแบบเรารู้สึกว่ามันไม่ดี เราก็ยังแก้ทัน โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรกับเกมเลย เราก็แค่สร้างภาพจำลอง สร้างแบบจำลองของสิ่งที่เกมเราอยากจะเป็นขึ้นมา แล้วเราก็จะเห็นได้เลยว่า เออ อันเนี้ยตรง อันเนี้ยเราอยากจะทำอันเนี้ย อันเนี้ยแหละดีที่สุดละ เราก็จะเริ่มทำตรงนี้ได้เลยครับ และสุดท้ายที่อยากจะ นำเสนอเลยคือ Gameplay Mockup ครับ อันนี้ก็จะเป็น ในระดับที่ยิ่งใหญ่ที่ต้องใช้เวลามากขึ้นมาละ แต่ แต่บอกไว้เลยนะ มันไม่ใช่เกมจริงๆ อ้าว แล้วทำไมเรียกว่า Gameplay Mockup Gameplay Mockup คล้ายๆกับ Prototype ครับ แต่ Prototype เนี่ย ถ้าเราได้ยินคำนี้คือหมายความว่ามันจะต้องเป็นต้นแบบเป็นอะไรสักอย่างที่เหมือนเกมเราที่สามารถเล่นได้อ่าเราอาจจะยังทำภาพทำอะไรไม่สมบูรณ์แต่มี gameplay ให้เห็นแล้ว ตัว Gameplay Mockup ที่ผมพูดถึงเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องเล่นได้ครับ มันไม่จำเป็นต้องควบคุมหรืออะไรพวกนี้ได้หมดเลย เพียงแต่ว่าเราทำให้มันแสดงภาพแสดงผลออกมาให้เหมือนจะเป็นจริง อันเนี้ยบริษัท Triple A ทั่วโลกใช้กันอยู่นะครับ ถ้าใครนึกไม่ออกให้ลองนึกดูว่า Anthem ตอนเปิดตัวครั้งแรกเป็นยังไง เกมอย่าง Division ที่แบบเป็น World Premiere มา มันดูเล่นลื่นไหลดูอะไรแบบมีระบบแบบเฮ้ยเท่มี jetpack มีตัวละครควบคุมอะไรแบบนี้ได้ใช่ไหมล่ะ พวกนั้นน่ะผม แฉเลยนะ หลายๆเกมไม่ใช่ gameplay จริง เล่นไม่ได้จริง ทั้งหมดเป็นเกือบๆเป็น cinematic ที่เอาไว้ ขายของ หรือถ้าใช้ในงานพัฒนาก็คือ ให้ทีมงานได้เห็นครับว่า end product ว่าสินค้าเราตอนจบเนี่ยมันควรจะทำอะไรได้บ้าง ตรงนี้การสร้างแบบจำลองไอ้ตัวเนี้ยมันยากมันใช้เวลา แต่รับประกันเลยว่า มันใช้เวลาไม่เท่ากับการสร้างเกมตรงนั้นขึ้นมา แล้วมารู้ตัวทีหลังหรอกว่า นี่ไม่ใช่สิ่งที่เราจินตนาการไว้ เราอาจจะเสียเวลาโปรแกรมนิดนึง หรือเราอาจจะเสียเวลาให้ คนทำแอนิเมชันให้คนทำ art ทำอะไรให้มันขยับได้ให้มันออกมาดูแบบเออดูเป็นเกมมากที่สุดอย่างเงี้ย แล้วพอเราเห็นภาพมันขยับดูความเป็นเกมของเกมเราแล้วเนี่ย เราก็จะได้เห็นว่า สิ่งที่เรากำลังสร้างอยู่ Mock up ตัวเนี้ย มันสามารถแสดงให้เห็นได้เลยว่า เกมมันน่าสนุกไหม นี่คือสิ่งที่เราจินตนาการไว้ไหม อ่า แล้วที่ผมพูดมาทั้งหมด Mock up พวกเนี้ย มันจะ ช่วยลด cost ให้กับงานพัฒนาเกมได้ยังไง อันนี้เป็นประเด็นหลักของวันนี้แต่ไม่ยาวมาก จากที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันช่วยให้เราสามารถพูดคุยงานกับเพื่อนร่วมงานได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเรามีแบบจำลองเรา มีภาพจากไอเดียจากในหัวเราเนี่ยให้ทุกคนได้เห็นร่วมกันว่าสิ่งที่กำลังสร้างอยู่ เป้าหมายเป็นยังไง มีหลักการมีแนวทางเหมือนมีไฟสองทางไว้ให้ว่า เออเนี่ย ต้องเดินไปตามทางนี้นะ เหมือนเอกสาร game design นั่นแหละครับ Mock up จะเป็นเรียกว่าตัวเสริมงานดีไซน์ งาน game design หรืองาน art งาน sound อะไรพวกนี้ได้ ไม่ยากเลย และทำให้ประสิทธิภาพในการพัฒนาเกมของทีมงานเราเพิ่มขึ้น เมื่อประสิทธิภาพเราเพิ่มขึ้น สิ่งที่ตามมาก็คือการใช้เวลาในการพัฒนาเกมน้อยลง เราไปใช้เวลาในการวางแผนและทำ Mock Up ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ของเวลาที่ใช้ในการพัฒนาเกมจริงๆเนี่ยให้เรียบร้อย อ่าเราอาจจะใช้เวลาทำ Mock Up อยู่ หนึ่งอาทิตย์หรือหนึ่งเดือน จากเวลาพัฒนาเกมทั้งหมดสองปี ซึ่งถ้าเราไม่ทำ Mock Up ไม่ทำ game design ไม่ทำอะไรพวกนี้แล้วทำไปตามยถากรรมเกมสองปีคุณอาจจะใช้เวลาสิบปีแล้วทำไม่เสร็จก็ได้ เพราะคุณไม่เห็นไงว่า แบบจำลองไอ้เป้าหมายจริงๆของเกมคุณเนี่ยมันเป็นยังไงไอ้แบบจำลองที่ผมเรียกว่า Mock Up ที่อยากนำเสนอวันนี้ มันสามารถแสดงให้เห็นได้เลยว่าเป้าหมายเนี่ยเป็นอย่างนี้นะทุกคนก็จะไม่หลงทางเวลาที่ใช้ในงานพัฒนาเกมก็น้อยลงและอย่างที่ผมย้ำเสมอ ยิ่งใช้เวลาในงานพัฒนาเกมน้อยลงก็ยิ่งใช้ทุนในการพัฒนาเกมน้อยลงครับ เอาล่ะก็อยากจะสรุปไว้เพียงเท่านี้กับหัวข้อวันนี้ Mockup เครื่องมือที่ ช่วยลดคอสในงานพัฒนาเกมได้เครื่องมือที่สามและคงเป็นเครื่องมือสุดท้ายผมจะนำเสนอแล้วเพราะว่าทีมผมก็ไม่ได้ใช้อะไรไปมากกว่านี้ในงานพัฒนาเกมกับการลดคอสนะ ก็ ขอสรุปสั้นๆแล้วกันว่า Mockup คือแบบจำลองที่ เราจะทำรูปแบบไหนกับมันก็ได้ตั้งแต่แบบง่ายๆแค่เขียนหรือวาด ตัวที่เราอยากเห็นตัวแบบที่มันควรจะเป็นลงไปในกระดาษ ไปทำภาพให้เป็นรูปแบบ wireframe หากล่องสี่เหลี่ยมหา อะไรสักอย่างมาวางถมๆกองๆรวมกันเพื่อให้เห็นว่า ยู ไอ หรืออะไรพวกนี้จะเป็นยังไง reference mockup ที่เอาภาพจากเกมอื่นหรือจากการ์ตูนหรือจากอะไรก็ได้ที่เป็น reference ที่เหมาะสมกับเกมเรามาจัดเรียงให้ออกมาดูเป็นเกมเรามากที่สุดให้มันเหมือนสิ่งที่เราจินตนาการไว้ หรือจะเป็น gameplay mockup คือขั้นสุดท้ายเลยคือแบบจำลองที่เราไม่ต้องเล่นได้ แต่ภาพมันอาจจะเคลื่อนไหวได้เป็น cinematic หรือเป็น ซี จี เป็นแอนิเมชันอะไรก็ตามที่ใช้เวลาทำให้น้อยที่สุดแต่ออกมาสามารถสื่อและนำเสนอรูปแบบเกมที่เราอยากจะพัฒนาและรูปแบบเกมที่มันควรจะเป็นได้ นั่นแหละครับที่ผมอยากจะเสนอวันนี้ ถ้ายังไงรบกวนช่วยกด Subscribe กดไลค์แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้ด้วยนะครับแล้วก็ ผมคงจะพยายามที่จะไม่ให้ Vermillion Podcast มันเลทเหมือนคราวนี้ก็อาจจะกลับสู่สเกดูเดิมก็ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ต่อตอนนึง ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนกับผมนนทวัฒน์ธนเกียรติไกรขอบคุณมากครับสวัสดีครับ